สวัสดีจ้านะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันในการทำช่อง ยูทูป นะ ก็ทำเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือจะจะบอก นะไม่มีข้อห้ามในการนะมาแบ่งปันข้อห้ามในการทำช่อง ยูทูป นะคะหนึ่งละการทำช่อง ยูทูป เนี่ยหนึ่งละ ยกตัวอย่างเช่นเราใช้พากย์เสียงใช่ไหมถ้าเราจะใช้พากย์เสียงเราห้ามไปก๊อปคนอื่นอะ ห้ามก๊อปใครหรือธรรมะเนี่ยพี่ก็นะพี่ไปเรียนรู้วันนี้อาจารย์ก็บอกว่าเกี่ยวกับธรรมะถ้าทำซ้ำกันกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันอาจจะผิดผิดกฎของ ของ YouTube ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่รู้ว่าธรรมะที่เราแบ่งปันมันจะ มันจะซ้ำใครหรือเปล่าคงมีก็มีแค่โรงงานผลิตที่เขาแบ่งปันอยู่นะคะทุกคนอ่าที่เราเห็นท่านทำเนาะแต่อาจจะมีคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยนะ แล้ว ก็จะมีแบบ อะไรอีกที่เขาห้ามพวกผิดกฎหมายอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ห้ามลงค่ะนะที่เราอยากมีรายได้ถ้าทั้งนี้ท่านสรุปคือว่าถ้า หนึ่งละห้ามทำซ้ำหรือไปลอกเลียนแบบหรือเสียงเพลงเสียงเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ค่ะก็ไม่ได้นะหรือข้อมูลที่มันเป็นลิขสิทธิ์ที่เขาห้ามที่เรายังไม่ได้ขออนุญาตเขาก็บ่ได้จ้าพี่น้องนะหรือแม้กระทั่ง ธรรมะสายธรรมะอะอะไรที่แบบซ้ำกันเยอะมากอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่มีไม่ได้ไม่ได้รายได้จากช่อง YouTube สรุปคือว่าถ้าวันนี้เราอยากจะทำเนาะช่อง YouTube ให้แบบให้ปังให้ดัง ให้มีรายได้บน YouTube เนี่ยค่ะอันดับแรกค่ะพี่คิดว่าเอาประสบการณ์ ของตัวเราดีกว่าแล้วเราก็ลองคิดคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรที่มันเป็นความบันเทิงหรือการกินก็ได้เราก็อาจจะมาพูดจากประสบการณ์ชีวิตของเราวันนี้เจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นะเหมือนถ้าใครมาสายเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือมาสายกฎแรงดูดกฎจักรวาลเงี้ยเราเรียนรู้แล้วเราได้อะไรอะไรเงี้ยเราก็ไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนชื่อคอนเทนต์ให้เป็นรูปแบบของเราก็ได้โดยที่ไม่ซ้ำ กับครูบาอาจารย์ก็ได้นะก็ดีนะเพราะว่าการซ้ำกันอ่ะมันอาจจะทำให้เราไม่มีรายได้ค่ะทุกคนคะนะซ้ำกันไม่ได้จ้ะนะถ้าอยากมีรายได้บนช่อง YouTube นะใช่ความรู้เนี่ยมันมันมาจากเราแต่ชื่อคอนเทนต์อ่ะอาจจะไม่เอาตรงกันกับครูบาอาจารย์ก็ได้ถ้าเราไปเรียนกับครูบาอาจารย์มาอย่างนี้เนาะอ่ะใครที่สนใจนะคะอยากจะทำช่อง YouTube นะทุกคนลุยได้เลยนะไปเรียนรู้ในช่อง YouTube มีครูบาอาจารย์สอนเปิดสร้างรายได้ในช่อง YouTube นะก็ใช้เวลาสักแป๊บเดียวจดรายละเอียดไว้แล้วก็ทำนะคะทุกคนและคุณก็ตั้งใจทำเลยภายในหนึ่งปีนี้เราจะขยันตั้งใจทำคลิปทำคอนเทนต์ต่างๆช่วยเหลือผู้คนนะเอาเอาอะไรก็ที่มันแบบมีความสุขสนุกหรือเป็นสาระดีๆถ้าคุณเป็นคนหนึ่งจริงๆแล้วพี่ก็อยากจะทำคลิปนะเกี่ยวกับพาลูกอ่านหนังสือด้วยซ้ำแต่เขาไม่เอาเขาไม่ยอมเราอยากจะให้ลูกอ่านออกอ่านจริงๆเขาก็ยังอ่านไม่ออกเงี้ยทุกคนเออนะ เห็นไหมถ้าวันหนึ่งตัวคนเราเนี่ย ในในหนึ่งคนตัวเราเองเนี่ยไม่ใช่ว่านะคะจะเก่งทุกเรื่องแต่ถ้าเราเราเอาข้อดีข้อเก่งของตัวเองออกมาทำอ่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยความรู้ที่เรามีนี่แหละจะสร้างรายได้ให้กับตัวเราเชื่อเถอะว่ามีคนที่เขาอยากรับความรู้จากตัวเราค่ะเนาะเหมือนพี่อ่ะพี่ไม่รู้อะไรพี่ยังอยากไปรู้เลยนะแหละเชื่อแบบนี้เถอะว่าสิ่งที่เราออกมาแบ่งปันอ่ะมันก็จะมีเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่ไปเตือนสติอีกหลายล้านคนที่คุณอยาก อยากช่วยเขาอย่างเงี้ยค่ะเนาะพี่ขอขอจบคลิปนี้แค่นี้ไปแล้วค่ะหน้าไว้จะพี่น้องบ๊ายบายนะหัวฉี่นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ